สามีของฉันเคยหัวเราะเยาะฉันว่าไร้ค่าจนวันนี้เขาต้องทรุดลงมาเอง ฉันชื่อแพรไหมอาศัยอยู่เมืองเล็กๆชายฝั่งทะเลที่กลิ่นเกลือลอยในอากาศ บ้านเราติดชายหาดลมทะเลพัดแรงจนหน้าต่างสั่นทุกคืน ทรายกรุบกรอบใต้ฝ่าเท้าราวกับมันเกาะติดชีวิตฉันไม่ยอมหลุด เขาชื่อธนาเป็นชาวประมงที่เคยแข็งแกร่งเหมือนคลื่นซัดฝั่ง แต่ทุกวันนี้เขานั่งมองทะเลเงียบๆมือสั่นถือขวดเหล้า ฉันเคยพยายามทำทุกอย่างให้เขาพอใจซักผ้าทำอาหารจัดบ้าน เขาแค่พูดว่าเธอทำอะไรก็ไร้ประโยชน์แล้วเดินจากไป น้ำตาฉันไหลลงหมอนคืนนั้นลมทะเลดังเหมือนร้องไห้ด้วย ฉันเริ่มสงสัยทำไมเขาดูแปลกไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว วันหนึ่งฉันตื่นเช้ามาเจอกระเป๋าเปื้อนโคลนวางที่มุมห้อง กลิ่นคาวดินลอยมาแต่จมูกหนักเหมือนความลับอะไรสักอย่าง ธนาบอกว่าอย่าแตะ มันของเพื่อนฝากไว้เสียงเขาดุ แต่สายตาเขาหลบไม่กล้ามองหน้าฉันตรงๆ ฉันแอบมองตอนเขาออกไปกระเป๋านั้นหนักเกินกว่าจะเป็นแค่เสื้อผ้า คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าระเบิดดังจนฉันสะดุ้ง ธนากลับมาช้าชุดเปียกโชกกลิ่นโคลนติดตัวแรงขึ้น เขานั่งที่โต๊ะมือกุมขวดเหล้าแน่นจนนิ้วขาว ฉันถามว่าไปไหนมาเขาตะคอกว่าไม่ใช่เรื่องของเธอ หัวใจฉันเต้นแรงรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เช้าวันต่อมาฉันเดินไปตลาดกลิ่นปลาดิบคละกับสายลมเค็ม คนในหมู่บ้านซุบซิบกันมองฉันแปลกๆแล้วหันไปกระซิบต่อ ป้าสายที่ขายผักบอกว่าเมื่อคืนเห็นธนาขับเรือออกไป ฉันยิ้มแห้งๆแต่ในใจเริ่มหนักอึ้งเหมือนก้อนหิน ตอนบ่ายฉันเห็นรอยเท้าบนพื้นทรายหน้าบ้าน รอยใหญ่เกินเท้าธนาเปื้อนโคลนสีแดงเข้ม กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมาฉันหยุดหายใจชั่วขณะ นี่ไม่ใช่โคลนธรรมดามันมีอะไรแอบซ่อนอยู่ ฉันมองไปที่ทะเลคลื่นซัดฝั่งดังเหมือนเตือนภัย ธนากลับมาเย็นนั้นหน้าเขาดำคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอน คืนนั้นฉันแอบดูเขาเขานั่งที่ระเบียงมองทะเลนิ่งๆมือเขากำมีดปอกผลไม้แน่นจนเส้นเลือดปูด ฉันได้ยินเขาพูดพึมพำมันต้องจบแบบนี้ หัวใจฉันหล่นวูบเสียงลมทะเลดังกลบคำพูดเขา ฉันนอนไม่หลับคิดถึงกระเป๋าใบนั้นรอยเท้าและกลิ่นคาว เช้ามืดฉันตัดสินใจเปิดกระเป๋าดูตอนเขาออกไป มือฉันสั่นดึงซิปช้าๆกลิ่นเหม็นเน่าพุ่งออกมา ข้างในมีเสื้อเปื้อนเลือดแห้งสนิทม้วนแน่น ฉันถอยหลังล้มหัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก นี่คืออะไรธนาทำอะไรลงไปกันแน่ ฉันได้ยินเสียงเรือธนากลับมาลมพัดแรงจนประตูสั่น ฉันรีบปิดกระเป๋าวางไว้ที่เดิมมือยังสั่นไม่หยุด เข้ามาในบ้านกลิ่นเหล้าคละกับโคลนติดตัวเขาอีก เขามองฉันแวบหนึ่งถามว่าเธอทำอะไรอยู่ ฉันตอบว่าแค่กวาดบ้านเสียงฉันสั่นเล็กน้อย สายตาเขาเย็นชาเหมือนน้ำทะเลยามค่ำคืน ฉันรู้สึกถึงอันตรายแต่มันยังไม่ชัดเจน คืนนั้นฝนตกหนักอีกเสียงคลื่นดังเหมือนร้องตะโกน ฉันนั่งมองเพดานมือกุมผ้าห่มแน่นจนเจ็บ บางอย่างกำลังเกิดขึ้นและฉันกลัวว่ามันเพิ่งเริ่มต้น วันต่อมาฉันตัดสินใจหยุดพยายามทุกอย่างให้เขา ไม่ซักผ้าไม่ทำอาหารไม่พูดอะไรสักคำธนามองฉันงงๆถามว่าเธอเป็นอะไร ฉันยิ้มเย็นๆบอกว่าฉันแค่ไร้ประโยชน์ไม่ใช่เหรอ หน้าเขาเปลี่ยนสีหยิบขวดเหล้าดื่มอึกใหญ่ บ้านเริ่มรกกลิ่นอาหารเน่าลอยจากครัว เขาดูหงุดหงิดเดินไปมาจนพื้นไม้ดังเอียด ฉันนั่งดูเฉยๆรู้สึกแปลกที่เขาเริ่มพัง คืนนั้นเขานั่งที่ระเบียงอีกมือกำมีดแน่นกว่าเดิม ฉันได้ยินเขาพูดว่าถ้าเธอรู้ เธอต้องตาย หัวใจฉันหยุดเต้นวินาทีนั้นลมทะเลพัดเย็นจนขนลุก เขาหันมามองฉันผ่านหน้าต่างสายตาเหมือนนักล่า ฉันรู้แล้วว่าบางอย่างเลวร้ายกำลังมา กระเป๋าใบนั้นรอยเท้าและเลือดแห้ง มันคือปริศนาที่ฉันต้องไขก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกิน คลื่นทะเลดังไม่หยุดเหมือนมันรู้ความลับของเขา ฉันนอนลงมือกุมหน้าอกคิดถึงวันพรุ่งนี้ ถ้าฉันหยุดพยายามเขาจะพังจริงๆหรือไม่ หรือว่าเขาจะลากฉันลงไปด้วยกัน เรื่องนี้ยังไม่จบและฉันกลัวสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าฉันตื่นเช้ามาด้วยเสียงคลื่นซัดฝั่งดังเหมือนตะโกนใส่หน้า กลิ่นคาวทะเลผสมกลิ่นเหล้าจางๆลอยจากมุมบ้านธนานอนหลับอยู่ที่ระเบียงปากอ้าค้างขวดเหล้าตกข้างตัว ฉันมองเขาเงียบๆหัวใจเต้นแรงจากคำพูดเมื่อคืน ถ้าเธอรู้ เธอต้องตายคำนั้นยังวนในหัว ทรายเปียกฝนเกาะเท้าฉันรู้สึกหนาวจนขนลุก ฉันเดินไปดูกระเป๋าเปื้อนโคลนมันยังอยู่ที่เดิม กลิ่นเน่าจางๆลอยมาราวกับมันมีชีวิต ฉันตัดสินใจแล้วต้องรู้ให้ได้ว่าเขาซ่อนอะไร แต่ความกลัวก่อใจเหมือนลมทะเลที่พัดไม่หยุด เช้านั้นฉันไม่ทำอะไรเลยบ้านรกยิ่งกว่าเดิม กลิ่นอาหารเน่าจากครัวลอยมาคละกับกลิ่นเค็มธนาตื่นมามองบ้านแล้วถอนหายใจยาว เขาพูดว่าเธอจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เหรอ ฉันยิ้มเย็นๆบอกว่าฉันไร้ประโยชน์ไม่ใช่เหรอ หน้าเขาแดงกำหยิบขวดเหล้าดื่มอึกใหญ่ เขาเริ่มทำเองล้างจานถูพื้นมือสั่นตลอด ฉันนั่งดูเงียบๆรู้สึกแปลกที่เขาเริ่มพัง แต่สายตาเขาเปลี่ยนไปเย็นชาและโหดร้าย ฉันรู้ว่าเขาโกรธและมันน่ากลัวกว่าเดิม บ่ายนั้นฉันเดินไปชายหาดลมพัดผมปลิววุ่น ทรายร้อนลวกเท้าคลื่นซัดดังเหมือนเตือนอะไร ฉันเห็นรอยเท้าเก่าๆยังเปื้อนโคลนแดงจางๆมันพาไปที่โขดหินใหญ่มืดทึบเหมือนปากถ้ำ กลิ่นคาวแปลกๆลอยมาหนักกว่าปลาตาย ฉันก้มดูมีรอยขูดที่หินคล้ายลากอะไรหนักๆหัวใจฉันเต้นแรงมือเย็นจนชา นี่คือที่ที่ธนามาเมื่อคืนฝนตกหรือเปล่า ฉันมองรอบๆรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ ลมพัดแรงขึ้นเสียงคลื่นดังกลบทุกอย่าง คืนนั้นธนากลับมาช้ากลิ่นโคลนติดตัวอีกแล้ว เขาโยนมีดลงโต๊ะเสียงโลหะกระทบไม้ดังแวบ ฉันถามว่าไปไหนมาเขาตอบว่าหาปลา แต่ตาเขาหลบไม่กล้ามองหน้าฉันตรงๆฉันเห็นโคลนที่ขากางเกงเขามีสีแดงปนอยู่ กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมาหัวใจฉันหล่นวูบ เขานั่งกุมขวดเหล้ามือสั่นจนน้ำกระชอก ฉันนอนไม่หลับคิดถึงรอยเท้าและกระเป๋า ฝนเริ่มตกเสียงดังกระทบหลังคาเหมือนตีกลอง บางอย่างกำลังใกล้เข้ามาและฉันกลัวมัน เช้าวันใหม่ฉันแอบตามเขาไปตอนออกเรือ ลมเช้าพัดเย็นกลิ่นเกลือเค็มฉุนจมูก ฉันซ่อนตัวหลังโขดหินมองเขาลงเรือไม้เก่า เขาโยนถุงอะไรบางอย่างลงน้ำเสียงดังตูม น้ำกระจายขึ้นสูงสีแดงจางๆลอยผิวน้ำ ฉันหยุดหายใจรู้สึกหนาวจนตัวสั่น นั่นคืออะไรทำไมเขาต้องทิ้งมัน ฉันรอจนเขาขับเรือออกไปแล้ววิ่งไปดู น้ำทะเลเย็นเฉียบกลิ่นคาวลอยแรงขึ้น ฉันเห็นเศษผ้าลอยมาเปื้อนเลือดแห้งจางๆหัวใจฉันเต้นโครมครามรีบวิ่งกลับบ้าน ทรายติดเท้าเปียกหนักเหมือนแบกความลับ ฉันนั่งลงที่ระเบียงมือกุมหน้าอกแน่น ธนากำลังทำอะไรและมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันนึกถึงคำว่าไร้ประโยชน์ที่เขาเคยพูด ตอนนี้เขาเริ่มพังแต่ฉันรู้สึกอันตราย บ่ายนั้นเขากลับมามือถือมีดเล่มเดิม เขามองฉันนิ่งๆถามว่าวันนี้เธอไปไหนมา ฉันตอบว่าเดินเล่นเสียงสั่นเล็กน้อย สายตาเขาเย็นชาเหมือนคลื่นยามมืดค่ำ คืนนั้นฉันได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกบ้าน ลมพัดแรงเสียงไม้ดังเอียดเหมือนมีคนเดิน ฉันลุกไปดูมองผ่านหน้าต่างที่เปื้อนฝน เงาดำยืนอยู่ใกล้โขดหินหายไปในพริบตา หัวใจฉันหล่นลงตาตุ่มขนลุกจนเจ็บผิว นั่นคือธนาหรือเปล่าหรือคนอื่นกันแน่ ฉันนั่งลงพื้นมือเย็นจนชานิ้ว กลิ่นคาวลอยมาเบาๆจากมุมบ้าน ฉันมองไปที่กระเป๋ามันยังอยู่ที่เดิม แต่ครั้งนี้ซิปมันเปิดนิดนึงเอง ฉันตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปใกล้กระเป๋าช้าๆ กลิ่นเน่าพุ่งออกมาหัวใจเต้นจนเจ็บอก ฉันดึงซิปออกเห็นมือมนุษย์โผล่ขึ้นมา ผิวซีดขาวมีรอยตัดลึกที่ข้อมือ ฉันกรีดร้องล้มลงน้ำตาไหลไม่หยุด นี่คืออะไรธนาฆ่าใครมาแน่ๆ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าธนากลับมา ดังใกล้เข้ามา ฉันรีบปิดกระเป๋ามือสั่นจนทำอะไรไม่ถูก เข้ามาในบ้านถามว่าเธอร้องทำไม ฉันตอบว่าฝันร้ายหัวใจเต้นโครมคราม คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ฉันนั่งมองเพดานคิดถึงมือในกระเป๋าธนานอนกรนอยู่ข้างนอกกลิ่นเหล้าคละโคลน ฉันรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แต่ฉันต้องทำยังไงหนีหรือเผชิญหน้า คลื่นทะเลดังไม่หยุดเหมือนมันรู้ทุกอย่าง ฉันหลับตาลงมือกุมผ้าห่มแน่น ถ้าเขารู้ว่าฉันรู้ฉันจะเป็นรายต่อไป เรื่องนี้ยังไม่จบและมันน่ากลัวขึ้นทุกขณะ ฉันต้องหาคำตอบก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินฉันตื่นเช้ามาด้วยเสียงลมทะเลพัดแรงจนหน้าต่างสั่น กลิ่นคาวเลือดจางๆยังลอยจากกระเป๋าในมุมห้อง ธนานอนอยู่ที่ระเบียงขวดเหล้าตกเกลื่อนพื้น ฉันมองมือในกระเป๋าครั้งสุดท้ายหัวใจเต้นจนเจ็บ มันซีดขาวรอยตัดลึกเหมือนถูกเฉือน ฉันรู้แล้วว่าเขาฆ่าคนและฉันน่าจะกลัว แต่ความโกรธเริ่มก่อตัวร้อนในอกเหมือนไฟ เขาเคยเรียกฉันว่าไร้ประโยชน์มาตลอด ตอนนี้ฉันจะพิสูจน์ว่าเขาขาดฉันไม่ได้ ฉันตัดสินใจเผชิญหน้าเขาวันนี้มันต้องจบ เช้านั้นฉันไม่ทำอะไรเลยบ้านเหม็นเน่าจากครัว กลิ่นปลาดิบลอยคละกับกลิ่นโคลนที่ติดธนา เขาตื่นมามองฉันด้วยสายตาเหนื่อยล้า เขาถามว่าเธอจะปล่อยให้มันเน่าแบบนี้เหรอ ฉันยิ้มเย็นๆบอกว่าฉันไร้ประโยชน์ไม่ใช่เหรอ หน้าเขาแดงกำหยิบมีดขึ้นมากำแน่น ฉันไม่ขยับมองตาเขาไม่หลบเลย เขาดูสับสนเดินไปหยิบขวดเหล้าอีก บ้านเริ่มพังเขาเริ่มพังฉันรู้สึกได้ แต่ความลับในกระเป๋ายังรอฉันอยู่ บ่ายนั้นฉันเดินไปชายหาดทรายร้อนลวกเท้า คลื่นซัดดังเหมือนตะโกนใส่ฉันไม่หยุด ฉันเห็นรอยขูดที่โขดหินยังมีเลือดแห้งติด กลิ่นคาวลอยมาแรงหนักจนแทบอาเจียน ฉันก้มดูใกล้ๆเห็นเส้นผมติดหิน ผมสีน้ำตาลยาวไม่ใช่ของธนาแน่นอน หัวใจฉันหล่นวูบนี่คือหลักฐานของเหยื่อ ฉันมองไปที่ทะเลคลื่นซัดแดงจางๆ เขาทิ้งอะไรลงน้ำแน่ๆและฉันต้องรู้ ฉันตัดสินใจแล้วจะไปหาความจริงคืนนี้ คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นบ้าน ธนากลับมาช้ากลิ่นโคลนและเหล้าติดตัว เขาโยนมีดลงพื้นเสียงดังแวบจนฉันสะดุ้ง ฉันถามว่าไปไหนมา เขาตะคอกว่าเงียบไป ฉันลุกขึ้นยืนมองหน้าเขาไม่ก้มหัว เขาหยุดนิ่งมือกำมีดแน่นจนนิ้วขาว ฉันพูดว่าฉันรู้แล้วว่าเธอทำอะไร หน้าเขาเปลี่ยนสีตาเบิกกว้างเหมือนตกใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นคาวเลือดลอยมา ฉันถอยหลังหัวใจเต้นโครมครามไม่หยุด เขาโยนมีดลงพื้นเดินมาจับไหล่ฉัน มือเขาเย็นชืดเหมือนสัมผัสจากความตาย เขาพูดว่าเธอรู้มากเกินไปแล้วแพรไหม ฉันสะบัดตัวหลุดมองไปที่กระเป๋า เขาหัวเราะเบาๆเสียงแหบแห้งน่าขนลุก ฉันวิ่งไปหยิบกระเป๋าดึงซิปออกแรง มือมนุษย์โผล่ขึ้นมากลิ่นเน่าพุ่งเต็มหน้า ธนากระชากฉันกลับถีบกระเป๋าลงพื้น เขาตะโกนว่าเธอไม่ควรยุ่งเรื่องนี้ ฉันผลักเขาออกวิ่งไปที่ประตูบ้าน ฝนตกหนักลมพัดจนทรายปลิวเข้าตา ฉันวิ่งไปชายหาดเท้าเปียกทรายและน้ำ ธนาตามมาเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ฉันหันไปเห็นเขาถือมีดวิ่งตามมา คลื่นซัดดังสนั่นกลบเสียงกรีดร้องฉัน ฉันวิ่งไปโขดหินซ่อนตัวในเงามืด กลิ่นคาวเลือดลอยมาหัวใจเต้นจนเจ็บ ธนาเดินช้าๆถือมีดมองหาฉัน เขาเรียกชื่อฉันเสียงเย็นชาน่ากลัว ฉันก้มตัวลงหายใจแทบไม่ออกเลย ทรายเปียกเกาะขาหนาวจนตัวสั่นไม่หยุด ฉันเห็นรอยเท้าเขาเดินวนใกล้โขดหิน เขาโยนขวดเหล้าลงพื้นเสียงแตกดังแวบ ฉันได้ยินเขาพูดว่าออกมาเดี๋ยวนี้แพรไหม หัวใจฉันหยุดเต้นขนลุกจนเจ็บผิว ฉันขยับช้าๆมองหาทางหนีไป คลื่นซัดแรงขึ้นน้ำทะเลเย็นเฉียบ ฉันเห็นแสงไฟจากเรือไกลๆในทะเล นั่นคือโอกาสเดียวที่ฉันจะรอด แต่ธนาใกล้เข้ามาเงาเขาทาบลงหิน ฉันตัดสินใจวิ่งออกไปฝนตกลงหนักกว่าเดิม เท้าฉันลื่นทรายล้มลงใกล้ชายน้ำ ธนากระชากแขนฉันดึงฉันลุกขึ้น มีดในมือเขาจ่อคอฉันแนบแน่น เขาพูดว่าเธอไม่ควรรู้เรื่องนี้เลย ฉันมองตาเขาเห็นความบ้าคลั่งชัดเจน ฉันถีบเขาเต็มแรงวิ่งไปที่น้ำ น้ำทะเลเย็นจนชากลิ่นเกลือฉุนจมูก ฉันว่ายไปเรือแสงไฟสว่างไกลๆ ธนาตามมาไม่ทันเขาตะโกนลั่นชายหาด ฉันจับขอบเรือมือเย็นจนแทบเกาะไม่อยู่ คนบนเรือตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันหันไปมองฝั่งธนายืนนิ่งมองฉัน สายตาเขาเย็นชาเหมือนคลื่นยามค่ำ ฉันขึ้นเรือได้หัวใจเต้นโครมคราม คนขับเรือถามว่าเขาคือใคร ฉันตอบว่าสามีฉันเขาฆ่าคนมา หน้าเขาตกใจเรือเริ่มเคลื่อนออกไป ฉันมองฝั่งธนาหายไปในเงามืด แต่ฉันรู้ว่าเขาจะไม่ยอมจบง่ายๆ น้ำทะเลซัดเรือเสียงคลื่นดังไม่หยุด กลิ่นเกลือและฝนคละกับความกลัวฉัน ฉันนั่งกุมตัวเองมือยังสั่นไม่หาย คนขับเรือพูดว่าเราจะไปแจ้งตำรวจ ฉันพยักหน้าแต่ใจยังหนักอึ้ง ธนารู้แล้วว่าฉันรู้เขาจะทำอะไรต่อ กระเป๋าใบนั้นมือมนุษย์และเลือดแห้ง มันคือปริศนาที่ยังไม่คลายออก ฉันมองไปที่ทะเลคลื่นซัดเหมือนร้องไห้ เรื่องนี้ยังไม่จบและฉันกลัวสิ่งต่อไปเรือแล่นฝ่าคลื่นเสียงน้ำซัดดังจนหูอื้อ กลิ่นเกลือทะเลฉุนจมูกผสมกับกลิ่นฝนเปียกตัว ฉันนั่งตัวสั่นมือกุมขอบเรือแน่น คนขับเรือมองฉันถามว่าปลอดภัยแล้วนะ ฉันพยักหน้าแต่ใจยังเต้นโครมคราม ภาพธนายืนที่ฝั่งสายตาเย็นชาหลอนตา น้ำเย็นซึมเสื้อหนาวจนขนลุกทั่วตัว เรือเข้าเทียบท่าไฟสว่างจากหมู่บ้านไกลๆฉันรู้ว่าต้องบอกตำรวจแต่กลัวยังไม่จบ ธนาจะตามมาแน่ๆและฉันต้องพร้อม เช้าวันนั้นฉันนั่งที่โรงพักกลิ่นกาแฟลอยจางๆ ตำรวจถามเรื่องธนาฉันเล่าทุกอย่างชัดเจน กระเป๋ามือมนุษย์รอยเลือดที่โขดหิน เขามองฉันตาโตบอกว่าเราจะไปดู ฉันพาไปบ้านลมทะเลพัดแรงเหมือนเตือน ทรายกรุบใต้เท้าเปียกฝนจากเมื่อคืน บ้านเงียบสงัดกลิ่นเน่าลอยจากมุมห้อง ตำรวจเปิดกระเป๋าเห็นมือคนจริงๆหัวหน้าตำรวจหน้าเครียดพูดว่านี่มันร้ายแรง แต่ธนาหายไปไม่มีร่องรอยที่บ้าน ฉันยืนมองทะเลคลื่นซัดดังไม่หยุดพัก กลิ่นคาวเลือดจางๆยังติดจมูกฉัน ตำรวจค้นโขดหินพบรอยขูดและผมยาว เขาบอกว่านี่อาจเป็นคดีฆาตกรรม ฉันนิ่งเงียบคิดถึงคำว่าไร้ประโยชน์ ธนาคงคิดว่าฉันโง่แต่ตอนนี้เขาพัง ตำรวจถามว่าเขาจะไปไหนได้บ้าง ฉันตอบว่าไม่รู้ แต่เขาคงไม่ยอมแพ้ ลมพัดแรงขึ้นทรายปลิวเข้าตาจนแสบ ฉันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ยังไม่จบ บ่ายนั้นทีมตำรวจลงเรือไปหาหลักฐานในทะเล ฉันยืนที่ฝั่งมองน้ำสีเทาเข้ม กลิ่นเค็มฉุนจมูกคลื่นซัดเหมือนร้องไห้ ตำรวจงมน้ำพบถุงที่ธนาทิ้งไว้ ข้างในมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดและรองเท้าผู้หญิง หัวใจฉันหล่นวูบรองเท้าดูคุ้นตา มันเหมือนของน้องสาวฉันหายไปเมื่อเดือนก่อน ฉันตัวสั่นถามว่าเจออะไรอีกไหม ตำรวจเงียบมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้ลึกกว่าที่คิด คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ฉันนั่งในบ้านเก่ากลิ่นโคลนลอยมาเบาๆ ตำรวจโทรบอกว่าเราต้องคุยกับคุณ ฉันเดินไปโรงพักเท้าเปียกทรายและน้ำ เขาวางรูปน้องสาวฉันลงบนโต๊ะ น้องชื่อแพรวาหายไปแบบไร้ร่องรอย ตำรวจพูดว่า ดี เอ็น เอ ตรงกับเลือดในถุง หัวใจฉันหยุดเต้นน้ำตาไหลไม่รู้ตัว ธนาฆ่าน้องฉันทำไมเขาทำแบบนั้น ฉันตะโกนถาม เจอศพเธอหรือยัง ตำรวจส่ายหน้าบอกว่า ยังแต่เราจะหา ฉันนั่งลงพื้นหัวหมุนจนแทบล้ม กลิ่นกาแฟในโรงพักคละกับความโกรธฉัน ธนาเคยบอกว่าน้องเธอน่ารำคาญ ฉันคิดว่าเขาแค่บ่นไม่เคยสงสัยอะไร แต่ตอนนี้ทุกอย่างชัดเจนเขาคือฆาตกร ฉันถามว่าเขาจะหนีไปไหนได้ ตำรวจตอบว่าเรากำลังตามอยู่ ฉันลุกขึ้นมือกำหมัดแน่นจนเจ็บ ฉันจะหาเขาเองและจบเรื่องนี้ เช้ามืดวันต่อมาฉันเดินไปชายหาดคนเดียว ลมพัดเย็นกลิ่นเกลือเค็มฉุนจมูก ทรายเปียกเกาะเท้าหนักเหมือนความจริง ฉันเห็นเงาคนยืนไกลๆใกล้โขดหิน หัวใจเต้นแรงเดินเข้าไปช้าๆ มันคือธนาถือมีดยืนมองทะเล ฉันตะโกนว่าเธอฆ่าแพรวาทำไม เขาหันมาสายตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เขาพูดว่ามันรู้มากเกินไปเหมือนเธอ ฉันวิ่งเข้าไปผลักเขาลงทราย เขาลุกขึ้นเร็วมีดจ่อหน้าฉันทันที ฉันถอยหลังคลื่นซัดเท้าเย็นเฉียบ เขาหัวเราะบอกว่าเธอหนีฉันไม่ได้ ฉันมองรอบๆเห็นไม้ลอยมากับน้ำ ฉันคว้าไม้ตีแขนเขาจนมีดหล่น ธนากรีดร้องกระโจนใส่ฉันเต็มตัว เรากลิ้งลงทรายน้ำทะเลซัดหน้า กลิ่นคาวเลือดลอยมาเขามีแผลที่แขน ฉันผลักเขาออกลุกขึ้นยืนหอบ เขานอนนิ่งมองฉันด้วยตาขุ่นมัว ฉันหยิบมีดขึ้นมามือสั่นแต่แน่วแน่ เขาพูดว่าเธอไม่กล้าหรอก ไร้ประโยชน์ ฉันยิ้มเย็นๆบอกว่าดูสิใครพังตอนนี้ ฉันโยนมีดลงน้ำหันไปเรียกตำรวจ เสียงไซเรนดังมาไกลลมพัดแรงขึ้น ตำรวจวิ่งมาถึงใส่กุญแจมือธนา เขามองฉันสายตาเต็มไปด้วยความแค้น ฉันยืนนิ่งมองเขาถูกพาตัวไป คลื่นซัดฝั่งดังเหมือนปรบมือให้ฉัน แต่ในใจฉันว่างเปล่าน้องฉันจากไปแล้ว ตำรวจขุดหาศพแพรวาเจอใกล้โขดหิน กลิ่นเน่าพุ่งขึ้นฉันร้องไห้จนหมดแรง ธนาสารภาพว่าเขาฆ่าเธอเพราะเธอรู้ น้องเห็นเขาขโมยเงินจากเรือประมง เขากลัวเธอบอกฉันเลยลงมือเงียบๆ ฉันนั่งมองทะเลน้ำตาไหลลงทราย เขาคิดว่าฉันโง่แต่ฉันทำเขาพัง บ้านเงียบสงัดไม่มีกลิ่นเหล้าอีกต่อไป ฉันยืนขึ้นเดินกลับบ้านช้าๆ และนี่คือจุดจบที่ฉันชนะเขา แต่ชัยชนะนี้ขมขื่นน้องฉันไม่กลับมา กลิ่นทะเลยังคงอยู่ดังเหมือนร้องเพลง ฉันมองคลื่นซัดฝั่งคิดถึงแพรวาทุกวัน ธนาเคยเยาะฉันว่าไร้ประโยชน์ ตอนนี้เขาในคุกและฉันยืนอยู่ตรงนี้ เรื่องนี้จบแล้วแต่ใจฉันยังเจ็บ ลมพัดแรงขึ้นทรายปลิวไปกับน้ำ ฉันหายใจลึกๆรู้สึกถึงอิสรภาพ ชีวิตต้องเดินต่อแม้จะขาดน้องไป และฉันจะไม่ยอมให้ใครดูถูกอีก